วันนี้จะมีคนเดินเยอะเป็นพิเศษจ้ะ เพราะว่าดอกไม้บานสวย นี่คือสวยท้าใช่แล้วนะ จะพาไปขึ้นไปดูข้างบนสีเหลืองดอกเลย ยังไม่บานก็มี ว่าดอกอะไรเหลืองๆสวยมากเลยนะ นะพี่น้อง ฮะ สวนดอกไม้อันนี้เข้าฟรีนะจ๊ะไม่ได้เสียตังค์ แต่เขาจะมี วันเปิดขายพันดอกไม้อยู่พี่น้อง โอ้ยดอกนี้ ถ่ายในมุมสูง นี่คือมุมสูง นี่ คือดอกกระเทียมป่า ขาว ดอกกระเทียมป่า ก็บานร่วงละ อันนี้คือป่ากระเทียมตอนที่จะถ่ายก็ยังไม่เป็นดอกนะพี่น้อง อันนี้เขาเป็นดอก บานหมดแล้วจ้ะ แล้วก็ หนาว ตรงนี้ไม่มีแดดหนาว เป็นดอกหมดละขาวโพลนหมดละ กระเทียมป่าโอ้ยตรงนี้ยิ่งสวยเลย ดูกันเป็นยาวๆเลยวันนี้พี่นี้ น้องจ๋า แล้วต้นไอ้ หญ้าหางม้าก็ สูงไปแล้วนะ หอม ค่ะว้าวสวยๆ นี่ นี่จ้ะ ดอกกระเทียมป่าขาว สวยมาก พี่น้อง เดี๋ยวจะ พาเดินอ้อมเลย แล้วก็มุมดอกไม้สีเหลือง ข้างสองข้าง นี่สีเหลืองสวยมากเลยอะ พ่อใหญ่นั่งรอ อันนี้ยังตูมอยู่ ยังไม่บาน เราพามาดูอีกมุมนึง มุมนี้สวยมากเลยอะเจอท้องฟ้าไปด้วย อืม วันนี้พามาดูดอกไม้แบบจุกๆเลยพี่น้อง เข้าบานเต็มที่ถ้าเกิดเรามาช้ากว่านี้ เราจะไม่มีโอกาสได้เห็นอีกแล้วนะจ๊ะเนี่ย แบบ เห็นแล้วประทับใจมากเลย แถมยังไม่เสียตังค์ด้วย ฟรีอีกต่างหากพี่น้อง มุมนี้ยิ่งสวย ว้าว นี่ ถ่ายไว้ พี่น้องชม ถึงไม่มีแดดก็โอเค อันนี้คือดอก เขาเรียกดอกอะไรอะ แบเหล่า กระเทียมป่าดูสวยมากเลยดอกเขาดูแล้วเขาบานสวยมากเลย อืม ปวงกับสีชมพู Alles gut. ว้าว เราคู่กับสีแดง มาดูอีกมุมหนึ่ง เนี่ยมุมนี้ก็ สวยเหมือนกัน เต็มไปด้วยดอก ดอกไม้เลยอ่ะ ฉันไม่เคยไม่เคยมาเจอแบบ ดอกไม้ที่แบบสวยบานกันพร้อมกันแบบนี้เลยอ่ะพี่น้อง นี่ครั้งแรกที่ฉันมาสวนเนี่ย แล้วฉันเห็นดอกไม้มันบานพร้อมกันอย่างเงี้ย ฮะ นี่เหมือนดอกทานตะวันบ้านเราเลย ดอกทานตะวันน้อยแบบเนี้ย สวยยาวไปนู่นเลย ดูกันยาวๆเลยจ้าวันนี้ อุ้ยต้นอะไรอ่ะ พาไปถ่ายมุมสูง มุมสูง ติดเขากำลังถ่าย ชุดแต่งงาน ก็ โอ๊ยเอา ว้าวสีสีขาว สี สีสวยมาก นี่นี่กำลังบานงามเลยพี่น้องนี่ ชัด <laughs> Ja, du guck mal, Farbe schön, was hat. Guck mal. ว้าว สวยมาก สีไข่ วันนี้ สวยทุกมุม ยิ่งสวย ของจริงและของปลอมมันเนี่ย
Коробку
วันนี้โหมาไม่ทัน ช่อนี้คงจะสีสวยมาก แต่เริ่มแล้ว เริ่มจะร่วงโรยแล้ว แต่ก็โอเคอยู่นะเนี่ย สวยมาก สามีไม่เป็นใจเลยอุ้ยสวย
Die kann ich selber noch erkennen.
กลับแล้วจ้ะพี่น้องลูกวิวสวยมาก ถ่าย เนี่ยสวย ตอนนี้เรากำลังเดินออกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า อันอีกส่วนหนึ่ง ส่วนนี้ยังไม่ได้ปลูก แต่อีกส่วนหนึ่งว่ะ สวยมากเลย กลับแล้วพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เบน กลับแล้ว มาก็มาเป็นยกประดาว ยังไม่ทำอะไรเลย ชวนเมียกลับแล้ว สวยมากเลยจ้ะวันนี้ดอกไม้มา จังหวะมาช้ากว่านี้รับรอง ร่วงโรยไปหมดแน่เลย คนพามาก็อยากจะกลับแล้ว นะชัด